ไม่ได้สร้างอะไร
นี่ครับ
นี่เหรอ
ครับนั่นหน้าตึก
นี่หลังตึกอย่างเงี้ย
นี่หลัง
ผมพันเอกสุชาติแสบุตรรองผู้อำนวยการกองควบคุมงานก่อสร้างนายช่างควบคุมงานก่อสร้างครับ
ท่าน
ครับตอนนี้เริ่มขึ้นโครงหลังคาแล้วครับเตรียมมุงอีกประมาณเดือนพฤษภาคมก็จะ
คราวนี้เราอยู่ตรงนี้ไอ้นี่ตรงนี้คือนี่คือตรงนี้ครับในตึก
ครับไอ้ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของชั้น2ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
จอดรถขนของลำเลียงของ
ครับเป็นสแลม
ครับเดินเลยนะครับ เส้นทางที่จะเชื่อมอาคาร ไปหลังเลยครับไปหลังไปด้านนู้น
กรมศิลป์ได้พิจารณาว่าเหมาะสมหรือไม่ครับ ก็คือมันจะสูงมาจากน้ำประมาณ 15-20 เซนครับ
เหล็กไม่เหล็กหมูนะ
ครับ
ไหนดูอะไร